สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูลูกพี่ของเราเล่น
아, 점멸 괜히 들었 다.
Katarina mid lane กันนะฮะ
점 멸 들면 노잼인데.
เจอกับไอริเลียค่อนข้างน่าแปลกใจที่ตัดใจหยิบคาตามาชนนะก็อาจจะเป็น pick ก่อนก็ได้แหละ ว่า pick ที่หลังก็ไม่รู้ แต่ว่า Faker เนี่ยเคยเล่นคาตาโหดอยู่ช่วงช่วงหนึ่งนะ ช่วงที่ถูกปรับมาช่วงแรกๆที่โหดมากๆเลยนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะถูก nerf ไปแล้ว ก็ทำให้เล่นยากนิดนึงนะ แต่ว่ายังเล่นได้อยู่นะ จะเป็นคาตาที่เล่นเวทหรือเล่น damage on hit เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน เจสโดนไล่ตีไปฮะ แต่ว่าไม่ตายนะ ไม่เสียเลือดด้วย
망설이는 거야.
อุ๊มีการเดินไปบีบทางของ ไม่ดีแล้วฮะตอนนี้พอเจสเสียขวดเลือดไปแล้ว
왜 그 랬대?
ไม่ดีมากๆเลย เวลาเราโดนไล่ตีแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องกดขวดเลือดนะ ถ้าไม่แบบไม่เจียนตายจริงๆอะไม่ต้องไปกดเปลือง แล้วมันจะทำให้เรายืนเลนยากฮะ เจอกับไอเรเรียช่วงแรกๆก็น่าจะเล่นลำบากอยู่นะ เล่นลำบากอยู่นายกป่าคิวรัด hit minion ไปเรื่อยๆฮะเวลสองแล้วนะตอนนี้ wave กำลังไหลมาทางบ้านของ Faker คาตานี่เป็นตัวที่ลาดเสียใต้ป้อมยากอยู่ในระดับหนึ่งนะ
어서 덤벼.
เรียบร้อยฮะ โดนตันไปจะกดขวดเลือดมานะฮะ น่าจะมีจังหวะในการสู้กันช่วงเลเวลหกแล้วฮะ ช่วงต้นๆอาจจะยังไม่มีอะไร เพราะว่าคาตาก็ยังสู้ยากอยู่
기대되는군.
โอ้เล่น spell เป็น spell แบบคลาสสิกนะ Flash Ignite เพราะว่าช่วงหลังมันนี่จะเห็นเป็น Tele Ignite Exhaust Ignite เยอะแยะไปหมดนะคาตา แต่ว่า Faker นี่คือสายคลาสสิกนะสายแบบรุ่นใหญ่เล่นกัน ดัน wave ยากมากฮะ ถ้าเป็น wave แบบนี้ โอ้ dodge ไปได้นะฮะเมื่อกี้ที่ค่อนข้างเสี่ยงนะ
무 빙.
คือถ้าโดน stun นี่คือตายแน่นอนนะว่า dodge หลบไปได้ฮะ ดูดิโดน freeze lane แบบสงสารมากฮะ mid lane โดน freeze lane แบบนี้เนี่ย มันเป็นการ freeze ที่เราไม่สามารถไปเคลียร์ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
가기 딱 좋은 타이 밍인데?
ว่ามันแลกด้วยชีวิตเราอะ
웬 거?
สงสารนะน่าสงสาร wave น่าจะต้องค้างแบบนี้ยาวๆเลยนะ
음.
ถ้าไม่มีป่ามาช่วยเนี่ย เมื่อกี้สังเกตเห็นนิดๆนะว่าไอเรเลียขึ้นเป็น Doran Blade มาก่อน เพราะปกติเนี่ยจะขึ้นเป็น Corrupting Potion มาใช่ไหมแต่ว่าเห็นในช่วงนี้เนี่ยจะไม่ขึ้น Doran จะไม่ขึ้น Corrupting กันไอเทมแรกละ จะขึ้นเป็นไอเทมชิ้นที่สองแทนหลังจากกลับบ้านอ่ะไอเทมชิ้นแรกจะขึ้นเป็นแบบ Doran Blade มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยดูดิฮะการจะรัด minion แต่ละทีนี่คือแบบ
아!
โอ้ย โอ้โห ตัดสินใจกดแฟดได้ค่อนข้างคมอะเมื่อกี้นี้คือถ้าไม่แฟดนี่ตายแน่นอน
점멸 필요 없어 요, 님 들.
ไม่ตายเอาคางเหลืองอะแต่ส่วนใหญ่น่าจะตายถ้าโดนตันแบบเมื่อกี้ ถ้ารู้ว่าเราต้องแฟดนะฮะ เราแฟดไปเลย ไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องไปรอเลือดใกล้หมดแล้วค่อยแฟดนะฮะ ไม่ดี แฟดไปก่อนเลย ถ้ารู้ว่ายังไงก็ต้องแฟด ก่อนที่สมมุติเราจะโดน skill เนี่ย เราต้องแฟดอะ เราแฟดเลย
음,음, 음.
สมมุติเรา ล็อกมอร์กาน่าลอยมาเนี่ย ทีมแม่งอยู่กันห้าคนเนี่ย คุณไม่ต้องรอให้โดนล็อกก่อนหรอก หรือว่าล็อกหมดแล้วค่อยแฟดคุณแฟดไปก่อนเลยนะฮะ นี่คือการเล่นที่แบบฉลาดอะ ต่อให้ของนำนะกลับบ้านไปก่อนแต่ก็สู้ไม่ได้อะไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆอะตัวมันสู้ไม่ได้ ไอเดียก็คือ control wave โหดมากเลย มีป่ามาช่วยแบบนี้นะถึงจะถูกต้อง อุ้ยรอโอ้โห ผมว่าเป็นการ gank ที่ดูแหม่งๆนะ ดูแบบ
좋아요.
ไม่ค่อยไม่ค่อย ลื่นไหลสักเท่าไหร่
음.
gank มีการ ping กันของเลนล่างหรือเปล่าฮะ จะใช่นะ
뭐야?
โอ
어!
้
야, 큰일이다. 빨리 밀어.
แกได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร อ๋อตอนนี้ในทีมมีประเด็นกันแล้วนะฮะ
어, 우리 팀 싸운다.
สำหรับ
나이스.
เอ็กไซกับใครสักคนหนึ่งนะ เซิร์ฟเกาหลีนี่เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้าง toxic เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะ toxic ด้วยคำพูดหรือว่าการกระทำเนี่ยเยอะมากๆเลย โดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยไปเล่นละ แล้วก็เจอแบบเยอะมากๆเลย คือเขาจะแบบ ถ้าทีมเสียเปรียบปุ๊บเนี่ย เสียเปรียบมากๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเล่นกันละ แบบไม่อยากเล่นกันละ คือแบบสิบห้ายอมไปอะไรเงี้ย คือ มันเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างเถื่อนมากๆ
뭐 야?
คนเถื่อนอยู่เยอะนะฮะ
음,
ตอนนี้ก็ได้เป็นซิกเกอร์อากาศมาแล้วนะ แต่ว่าก็ ยังไม่มีวี่แววว่าจะสู้เขาได้เลยแม้แต่นิดเดียว
음,
ยังต้องเล่นแบบ ติ่มๆฟาร์มๆไปก่อน ไอเรียไม่ขึ้นเป็น Corrupting ฮะ ขึ้นเป็นโดรันเบดมารัวๆเลย อ่าค่อนข้างน่าสนใจนะ
어, 일부러 타워 한 대 맞아서 이거 minion 놓치게 하다니.
เวฟแบบนี้ค่อนข้างดีฮะลาใต้ป้อมง่าย
엄 청나구만.
ได้ครบทุกตัวไอเรียลงไปเลยล่างฮะ จังหวะนี้แหละ จังหวะภัยพิบัติระดับชิบหายมาละ ถ้าไอเรียได้สองคิวนี่คือ
음, 야, 핑을 찍어도 앞점프 를 뛰어버리네, 이 친구.
เรียบร้อยฮะ ได้มาหนึ่ง
과감하구만.
อืม ไปช่วยยากฮะ ไปช่วยยากตัวแพ้ทางแล้วก็ดันเลนสู้ไม่ได้
이렐리아 킬이야, 앞에.
ก็แบบช่วยยากมากเลย
음.
ดูฮะ การจะล้านมินเนี่ยนแต่ละตัวนี่คือแบบคนทรมานโอ้โห
아.
เอ็กไซเดมซ้อนนะ งั้นน่าจะเจ็บเจ็บอยู่เมื่อกี้นี้ไอเรียเนี่ยค่อนข้างรวยนะฮะ ได้คิวเลนล่างมาได้เจ็ตเยอะแยะไปหมด Faker นี่ก็ลาเซียใต้ป้อมแบบสุดยอดพระเจ้ามากเลยนะ
오, 오, 와우.
โอ้ <laughs> เฮ้ยอืม ผมว่าตานี้เนี่ย ดูยากๆแล้ว แต่ว่า top lane นะ top lane แบกยับอยู่ โอ้ยคาตา ได้ไหมจังหวะนี้ ไอเรียเนี่ยเล่นค่อนข้างแบบ ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาไม่ประมาท มีการ fight เกิดขึ้นนะตอนนี้ อืม damage ก็คือ damage คาตานี่ก็คือแบบทรงพลังเหมือนกันว่ะ
건방지군, 이 녀석.
ได้อยู่ฮะ ไม่แย่ ไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเกิดฮะ น่าจะทำแบกได้อยู่จังหวะโดนล้อมไปอยู่นะจังหวะนี้ น่าจะต้องเสียแฟดหรือเปล่า
아,뭐 야. 앞으로 타졌어, 이런.
แค่นะตัดสินใจกดแฟดนี้ไปค่อนข้างดีฮะเห็ดแฟดกันไป
바텀아, 이득 봐라.
ได้คิวไปหรือเปล่าไม่ได้ฮะ มีคนมาซ้อนอยู่
까비용. 음.
ของค่อนข้างช้าครับเพราะว่าต้องไปขึ้น Seeker Armguard ด้วยนะฮะ
아,곁에 있어줄 걸.
แล้วก็ขึ้นนู่นขึ้นนี่ด้วย
죽을 것 같은데? 아이고, 죽었다.
อ๋อ
어이고. 음, 난 생존했지.
เขา ping ใครอ่ะ ผมอยากรู้จริงๆ ping ping Faker เหรอ ที่เล็กไซ ping อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไอเรียนี่คือเล่นแบบค่อนข้างรักษาระยะมากเลย ตัวเขากดได้นะ แต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้พยายามที่จะกดดันจนโดนแกงไปอะมีการไฟเกิดขึ้นนะโดนปั่นไปเกือบแบบหมดก๊อกอะ <laughs> นะฮะการตัดสินใจกดแฟดความตัดสินใจกดแฟด ulti เหมือนจะหลุด position เข้ามาลึกไปหน่อยฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะเดทค่อนข้างแรงมากๆเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ โอ้พินาแมกด ulti เข้ามาลูกผู้ชายห้าวิเรียบร้อยฮะ
와리가리 왔다리 갔다리.
เดททำแบกมากเลย damage แรงฮะห้า kill เจสตัดสินใจออกเป็น Night Harvest มานะฮะ
공격 속도 계수가 어딨지?
ก็เป็น item ที่ทำให้ตัว เอ พี damage แรงมากๆ ก็แลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่าง
어딘가 공격 속도 계수가 있었 던 것 같 은데?
ตัวบาง มีแต่ damage อะไร
인 데?
จะ
어, 뭐야?
ต้องดูว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ย Faker ได้มาหก assist นะ ไม่ได้ kill เลยอ่ะ จะเป็น
아, 이런. 깨졌구나.
เรื่องไม่ค่อยดีละ assassin ไม่ได้ kill เนี่ย ว่า
오호!
เจสอะไรเขาได้อยู่อะโอ้เจสโอ้โหคือเมื่อกี้เนี่ย เจสทำแบกจัดๆเลยฮะ damage แบบแรงมากๆเลย แล้วเมื่อกี้เนี่ยคือไฟนี้ก็เอาโยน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 
어, 이거 왜 맞아, 이거?
แล้วเมื่อกี้นี่คือ Faker แบบ
괜 히 갔다가 이거 두드려 맞고 왔네.
เท่จัดๆอะ ไฟนี้ยังไม่จบอะ
자야 뭔데?
ซาย่ามาตรงนี้ได้ยังไงอยากรู้จริงโอ้ซาย่าได้ shutdown ไม่ให้ซาย่านี้หลีได้ shutdown เจสมานะฮะ
당신 뭐야? 아 뭐야? 야 이거 왜 없어져 이거?
หลุมหมดพอดีอะเมื่อกี้นี้ Faker จะกด E ใส่หลุมแต่ว่าหลุมหมดพอดี
아 땅굴이 갑 자기 없 어, 없 어지 는데?
อู้ skill อะไรไปไม่โดนเลย
세 상에 이 런 우연 이 있나. 이 나 참 어이 없네.
โอเคนะฮะ จะโยนแต่ว่ายังได้อยู่ฮะแต่ว่าเจสเสีย shutdown ไป ตอนนี้เนี่ย Katarina แรงมากๆเลยนะฮะบวกกับเจสด้วยเนี่ย damage แบบทะลุทะลวงมาก สนใจโฟกัสบลัมนะฮะ หืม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  ได้มาสอง kill อะ เอ็กไซไม่ตัดสินใจมาปล่อยลิฟต์นะน่าเสียดายเขาควรมาปล่อยลิฟต์นะผมว่า ถ้ามาปล่อยลิฟต์เนี่ยไถไถไถแบบรัวๆเลยนะ
아, 에이디 계수가 공격 속도가 있다고요? 그게 뭔 소리야? 너무 엉뚱한데?
โอ้สวยครับไปนี้โอ้ยบัมมันถึงไม่โดนไอ้
이거
กากัด
이거 일단은 구경하자.
ไอดีฮะไอดีซายากำลังทำแบก
그니까 안 보이거든?
ผมจะเล้าหลือกันนานเกินไปหรือเปล่าฮะจังหวะนี้จะเอ็นเลยเหรอ น่าจะได้นะฮะ มีการไฟกันต่อฮะจังหวะนี้กากัสตัดใจแฟดไปค่อนข้างดีฮะ ปับปับปับ ปับปับปับอู้ถึงหรือเปล่า อู้ถึงด้วยแต่มีทีนาแมอยู่
여기가 아닌가 봐요?
<laughs> อู้มีอะไรเราซ้อนอยู่ฮะจังหวะนี้โยนกันแบบถึงพริกถึงขิง ปับปับ เจสนี่คือแบกหลังระเบิดอะ
패시브에 적혀있다고요? 없는데? 공격 속도 계수가 어디에도 안 써있는데?
Faker ครับดูเพื่อนโชว์หน่อยฮะ
모르겠지 만 한번 가볼게요.
Faker บอก ไม่สนใจอ่าน
세주나.
skill ก่อน โอ้โอ อุ้ย <laughs> ทำผิวจัดเลยเมื่อกี้นี้คือแบบกด E หลบรูทชายา น่าจะจบเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่อะ ประเทศนำของนำ ส่งลิฟต์เข้าเรือนหอฮะ ส่งลิฟต์ไปถึงฝัน ถึงหรือเปล่าไม่น่าถึงอะเลขเจ็ดสิบเอ็ด
와, 방패로 전령을 없앴어. 그지?
ยังไงในไฟคาตาก็ยังเล่นยากอยู่อะต่อให้ของนำทีมนำยังไงก็ดูเล่นยากอยู่เหมือนกัน ไปแล้วจังหวะโชว์โอ้ย เสียดายเสียดาย ปับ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 
어? 좀 궁이 센 것 같은데요, 님들? 궁이 좀 센데?
ต้องโฟกัสตัวเองเป็นหลักเลยนะสังเกต Faker ดีๆนะ
감사 합니 다.
โฟกัสตัวเองเป็นหลัก แต่ว่าเพื่อนอยากจะจบเกมนี้เต็มทนแล้วฮะ
아!
ร้อยฮะ จบไปอย่างไม่ยากเย็นอะไร เกมนี้ หลักๆคือการยืนเลน ยืนเลนกับตัวที่เราแพ้เลนยังไง บางคนคิดว่าเราเจอตัวแพ้เลนเนี่ย เท่ากับเราจะไม่มีประโยชน์ เราจะต้น เราจะตายโดยแบบไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการสู้ของมันอยู่นะฮะ แบบ คุณเล่นตัวนี้ คุณแพ้เลนตัวนี้ แต่มันก็มีวิธีสู้ของมันอยู่ ว่ามันสามารถสู้ยังไงให้ให้ชนะหรือว่าให้เสมอ หรือว่าออกของกัน หรือว่าเป็นสเปลกัน ซึ่งเกมเนี่ยมันแบบ มันมีอะไรให้เราแบบพลิกแพลงเยอะมากๆ ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวแพ้ทางหรือชนะทางนะ มันขึ้นอยู่กับ skill play แล้วก็การอ่านเกมของคุณ นะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ